สวัสดีครับ TUKY ออนทัวร์ครับ สร้างความสุขสนุกได้ สามร้อยหกสิบห้า วัน วันนี้โอกาสดีครับ มาเที่ยวสตูลแล้วก็ อยากทานขนมจีน ก็เลยมาร้านนี้เลยนะครับ ซอย แม่เนียนนะครับเขาเรียกซอยแม่เนียน ร้านขนมจีนแม่ปิ่นครับ เรามาดูหน้าตากันของขนมจีนวันนี้สั่ง น้ำแกงกะทิกับน้ำแกงหวานนะครับเขาเรียกอะไรนะภาคกลางเรียก น้ำแกงถั่วประมาณนั้นนะครับ ก็ เป็นปกติของ ขนมจีนได้นะครับ จะมีผักมีอะไรต่างๆเยอะ นะฮะ แล้วก็ ในแกงเขียวหวาน หมดไปครึ่งจานแล้วครับ จริงๆมาสตูลเนี่ยนะครับ ขนมจีนเนี่ยต้องกิน คู่กันกับไก่ทอดนะฮะ รู้จักไก่ทอดน้องล่าไหมฮะ น้องล่าที่ว่า เจ็ดแหมมอ่านั่นแหละที่ไก่หายนั่นครับ อ่าเขาก็ขายไก่ทอดอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป ไปชิมนะครับ ไก่ทอดน้องล่า นะฮะ อ่าให้ดูบรรยากาศกันก่อน นะฮะกินเพื่อ อ่าถ้ามาสตูลเนี่ยขนมจีนก็จะขายช่วงเย็นๆนะครับอ่าช่วงเช้าเนี่ยก็ อ่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะครับ แต่ก็จะมีช่วงเย็นนะฮะ อ่า ไก่ทอดก็มีเป็นปกตินะครับ อย่าลืมนะฮะซอยนี้พิกัดก็คืออ่าซอยแม่เนียนนะครับ เลี้ยวก่อน อ่าไม่ใช่เลี้ยวก่อนสิติดกับ อีซูซุ สาขาสตูลนะครับ ตรงข้ามกับศาลากลางนะครับเข้ามาจากปากซอยเนี่ย ก็สักประมาณ ห้าร้อยเมตรอ่าประมาณนั้นนะครับ ซึ่งซอยนี้ก็จะออกไปนู่นแหละ อ่าโรงพยาบาลสตูลนะครับ ก็ใครมีโอกาส มานะฮะก็แวะเวียนกันมานะครับ มาลองชิมลองทานกันดู ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาต ชิมขนมจีนกันก่อน นะครับ นี่ก็ประมาณนี้